พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Yamaha ในการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตออโตเมติกรุ่นใหม่ล่าสุดนั่นก็คือ Aerox 155 ซึ่งได้มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการวันที่ 2 พฤศจิกายน 2563 ที่ผ่านมาที่ประเทศอินโดนีเซียครับ ย้อนหลังกลับไปเมื่อ 4 ปีที่แล้ว การเปิดตัวของ Aerox 155 นั้นเป็นการเปิดตัวพร้อมกันทีเดียว 4 ประเทศ ก็คืออินโดนีเซีย มาเลเซีย เวียดนาม และไทย แต่ว่าปีนี้เปิดตัวเพียง 2 ประเทศครับ ก็คืออินโดนีเซียและเวียดนามเท่านั้น ส่วนเมืองไทยของเรานะครับก็คิดว่าคงจะมีแผนเปิดตัวในช่วงหลังจากนี้ ส่วนจะเป็นช่วงเวลาไหน เดือนนี้หรือเดือนหน้าติดตามกระแสข่าวกันต่อไปครับสำหรับ Aerox 155 รุ่นใหม่ มีชื่ออย่างเป็นทางการในอินโดนีเซียว่า Aerox 155 Connect โดยคำว่า Connect นั้นก็มาจากการเชื่อมต่อกับระบบแอปพลิเคชัน Y-Connect ที่ใช้กับสมาร์ทโฟนในอินโดนีเซีย เช่นเดียวกันกับรุ่นของ NMAX 155 นั่นเองครับ โดยจะมีการเชื่อมต่อผ่านสัญญาณบลูทูธรับข้อมูลการแจ้งเตือนทางโทรศัพท์ และข้อความขาเข้าได้อย่างง่ายดายบนแผงหน้าปัดเรือนไมล์ นอกจากนี้ยังมีข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่จอดรถครั้งสุดท้าย เมื่อมีการเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน และมีการคำนวณเรื่องของการดูแลรักษา แสดงภาพแบตเตอรี่และน้ำมันขึ้นมา ต้องบอกเลยครับว่าเป็นความก้าวล้ำนำหน้าของ Yamaha Aerox 155 Connect อย่างแท้จริง มี 2 แบบให้เลือกครับก็คือ Aerox 155 Connect Brake ABS มี 2 สีให้เลือกก็คือ สีเทาและสีดำ ส่วน Aerox 155 Connect รุ่นธรรมดา มี4สีให้เลือกครับ ประกอบไปด้วยสีเทาเหลือง สีแดงเทา สีดำน้ำเงิน และก็สีดำแดง สำหรับ Aerox 155 Connect ได้มีการปรับเปลี่ยนรูปโฉมดีไซน์ใหม่หมดทั้งคัน มันมี DNA ของ Super Sport ถ้าคุณผู้ชมสังเกตดูก็จะเห็นว่าชุด fairing ด้านข้างนั้นคล้ายๆกับ fairing รถสปอร์ต full fairing นั่นเองครับ มีช่องระบายอากาศด้านข้าง เพิ่มความเป็นสปอร์ตอย่างเร้าใจ ตามหลักแอโรไดนามิกที่ให้ความลู่ลมเป็นอย่างยิ่ง ดีไซน์ของมันนั้นต้องถือว่าแตกต่างจากที่ผ่านมา จุดเด่นที่สำคัญอีกจุดหนึ่งของ Aerox ในครั้งนี้ก็คือ การออกแบบชุดไฟหน้าเป็นแบบ LED ข้างละ 2 ดวง รวมเป็น 4 ดวง รวมถึงไฟ DRL Daytime Running Light คิ้วขอบด้านบนอีก 4 ดวงครับ ต้องถือว่าเป็นการออกแบบดีไซน์ชุด DRL ที่แหลมคมโฉบเฉี่ยวมากขึ้น สรุปก็คือว่า ยามาฮ่าเพิ่มความเป็นซุปเปอร์สปอร์ตเข้าไปในตัว Aerox ใหม่ครั้งนี้มากกว่าเดิม ใครที่ชื่นชอบดีไซน์แบบสปอร์ต automatic แล้วก็ต้องบอกว่า Aerox นั้นนะครับไม่ธรรมดา น่าจะโดนใจกลุ่มวัยรุ่นมากเป็นพิเศษครับ คงต้องรอให้ถึงวันเปิดตัวในเมืองไทยของเราก่อนนะครับไปดูตัวจริงว่ามันจะมีดีไซน์เส้นสายเฉียบคมแค่ไหน ดูจากภาพแล้วก็ดูดีระดับหนึ่งครับ ดูตัวจริงแล้วเชื่อว่าจะดูดีกว่าในภาพอย่างแน่นอน สำหรับเครื่องยนต์ Blue Core Technology ขนาด 155.09 cc ในแบบ Single Overhead Camshaft 4 วาล์วพร้อมวาล์วแปรผัน VVA ให้พลังแรงบิดอัตราเร่งที่ดีทุกย่านความเร็ว ยามาฮ่าได้มีการปรับปรุงเครื่องยนต์ใหม่ ด้วยการเพิ่มกำลังอัดให้สูงขึ้น จากเดิม 10.5 ต่อ 1 เป็น 11.6 ต่อ 1 เพิ่มขึ้นมาถึง 1.1 ทีเดียวครับ ส่งผลให้มีแรงม้าสูงสุดเพิ่มขึ้นจากเดิม 14.94 แรงม้าเป็น 15.35 แรงม้า เพิ่มขึ้นมาถึง 0.41 แรงม้าครับ โดยรอบแรงม้าสูงสุดยังคงเท่าเดิมที่ 8,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดเพิ่มขึ้นจาก 13.8 นิวตันเมตรที่ 6,250 รอบต่อนาทีเป็น 13.9 นิวตันเมตรที่ 6,500 รอบต่อนาที ก็จะเห็นว่าแรงบิดเพิ่มขึ้นมา 0.1 แรงม้าเพิ่มขึ้นมา 0.41 ใครที่ชื่นชอบความเร็วอัตราเร่งแล้วก็รุ่นใหม่นี้เร็วแรงกว่าเดิมแน่นอนครับ กระบอกสูบยังคงเป็นแบบไดอะซิล ลูกสูบ forged อัดขึ้นรูป แหวนเคลือบ DLC ให้ความแข็งแกร่งทนทานใช้งานได้ยาวนาน รุ่นใหม่นี้ยังคงมีระบบ Smart Motor Generator และ SSS ก็คือ Stop and Start System รวมถึง Smart Key นะครับที่อยู่ในรุ่นของเบรก ABS ถังน้ำมันจุ 5.5 ลิตร เดิม 4.6 ลิตร ก็จะเห็นว่าถังน้ำมันนั้นใหญ่ขึ้นมาประมาณนะครับ 0.9 ลิตรครับ เบาะนั่งสูงเท่าเดิม 790 มิลลิเมตร น้ำหนักโดยรวมอยู่ที่ 125 กิโลกรัมสำหรับรุ่นเบรก ABS รุ่นธรรมดา 122 กิโลกรัมครับ จากนี้ไปเราต้องมาติดตามกระแสข่าวกันต่อไปครับว่ายามาฮ่าเมืองไทยของเราจะมีแผนเปิดตัว Aerox 155 เมื่อไหร่ ในเดือนนี้หรือเดือนหน้าช่วงเวลาไหน เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ